สวัสดีครับทุกๆท่านที่รับชมช่องร้อยแปดอีสานบ้านนาครับผมสำหรับวันนี้ จะพามาชมการสร้างบ้านเนาะพี่น้องหลังจากที่เราต่อมุกเสร็จแล้วเราก็จะทำการเทพื้น ครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่ง
นี่ครับเรามาเริ่มกันเลยเด้อพี่น้องครับ อันดับแรกเราก็ทำการขุดดินเพื่อวางคานเนาะพี่น้อง นี่ครับ ผมจะใช้ความห่างของปอกคานนั่นประมาณยี่สิบเซนครับผมความห่างของมันครับผม นี่ครับ แล้วก็ ทำการปรับระดับพื้นให้เป็นเสมอแล้วก็ ค่อยวางแบบทีหลังเนาะครับผม นี่ครับ ให้ชมเบิ่ง ขั้นตอนคร่าวๆครับผม นี่ครับระดับพื้นผมก็จะวาง เป็นเชือกครับผมนี่ครับแล้วก็ทำการตอกลักไว้ ความหนาก็ประมาณหกถึงเจ็ดเซนครับพี่น้องแล้วแต่ คนอยากได้หนาก็เพิ่มเข้าไปอีกครับผม นี่ครับการวางไฟเมตร ผมใส่ประมาณ หนึ่งม้วนพอดีครับผมอันนี้ผมจะเท ระดับพื้นประมาณห้าสิบ ตารางเมตรเนาะพี่น้อง นี่ครับจะเทพื้น ให้ได้ระดับตรงนี้เลยครับผม นี่ครับ ใส่แบบ เข้าไปเลยครับผมนี่ครับ นี่คือระดับพื้นที่ผมหาไว้เนาะพี่น้องนี่ครับประมาณนี้ครับผมเส้นแดงๆเลยแล้วครับผมนี่ครับห่างจากพื้นประมาณ หกเจ็ด เซนครับผม นี่ครับคานผมก็จะเทไปพร้อมกันเลยพี่น้องเพื่อเป็นการ save ต้นทุนเนาะพี่น้อง save ต้นทุนแล้วก็เป็นการสะดวกครับผมนี่ครับคานกลางผมก็บ่ได้ใส่แบบเพราะว่า เทไปเต็มที่เดียวพร้อมกันเลยพี่น้องอันนี้ก็แล้วแต่ไปสะดวกเด้อผู้ใดอยากเทคานก่อน อันดับแรกก็ ทำได้ครับผมอันนี้ผมจะทำทีเดียวเพื่อเป็นการลดขั้นตอนการทำงานเนาะพี่น้อง นี่ครับ เราเทปูนปุ๊บก็จะเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับผมนี่ครับ มองไปฝั่งนู้นผมก็จะเทไปชนกำแพงฝั่งนู้นเลยครับผม เนี่ย เคลียร์พื้นที่เรามัดลวดมัด ไฟเมตรให้เรียบร้อยพี่น้องนี่ครับ แล้วค่อย มาเทซีแพ็ค ครับผม หลักการคำนวณก็ง่ายๆพี่น้องเราก็หาความกว้างคูณความยาวคูณความลึกเนาะพี่น้องก็จะได้ ไอ้ ปูนที่เราสั่งซีแพ็คครับผมก็จะได้พอดีเป๊ะเลยครับผมพี่น้องนะครับหรือเราจะไปให้ร้านเพิ่นคำนวณให้ก็ได้พี่น้อง ไปดูขั้นตอนการเทเลยครับผม นี่แหละครับ ขั้นตอนสำคัญหนึ่งที่ลืมบ่ได้ก็คือการฉีดน้ำพรม เพื่อให้
เพื่อไม่ให้ดินมันสไลด์ ให้ดินมันแน่นเราเลย
ความชื้นเพิ่น
ขจัดฝุ่น
สัมผัสดีกับปูนให้จับกันดีครับผมพี่น้องนี่ครับ
ปูนจะได้เกาะเหล็ก
เราพรมให้ชุ่มๆเปียกๆไปเลยครับเพื่อเป็นการปาด หน้าปูนง่ายๆเนาะพี่น้องครับผม ถ้าบ่พรมน้ำมันจะแห้งเกินไปครับผม นี่ครับผมสั่งเป็น รถซีแพ็คมาเลยครับผมเพื่อเป็นการสะดวกเนาะครับผม ครับ นี่ครับผมสั่งประมาณ สามคิวครึ่งครับผมนี่ครับคำนวณมาเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ไปเบิ่ง ว่าเรา ทำการเทจะเต็มพื้นที่พอดีบ่ครับผม ไปเบิ่งกันเด้อพี่น้อง นี่ครับ เรามาเริ่มกันเลยเนาะพี่น้องครับผม เพิ่นทำการพรมน้ำกันครับผมเพื่อเป็นการ ล้างง่ายเนาะพี่น้อง ปล่อยเลยครับ ขั้นตอนนี้ผม ก็จ้างคนมาช่วยหนึ่งคนครับผมครับ ช่าง เพิ่นมาช่วย
เอาน้ำอีกเอาน้ำอีก เหนียวอ่ะ เหนียวเหนียวโคตร
ครับ เทไปเรื่อยๆเลยครับ พยายามกวาดลงคานก่อนเด้อพี่น้องนะครับ เต็มลงคานนี่ เราจะทำการปาด ให้เสมอกับลักที่เราตอกไว้พี่น้องนี่ครับ ปาดให้เสมอที่สุดเนาะพี่น้องนี่ครับเรามาแต่งขอบ
เห็นแต่มือพอแล้วเด้อ
บริเวณฝั่งนี้ผมก็จะทำให้น้ำไหลออกข้างครับผมพี่น้อง ให้ต่ำกว่าระดับพื้นนิดนึงครับผม
ดังแล้วผม
ทั่วประเทศเลย
นี่ครับ บริเวณที่เท
ทั่วโลกทั่วโลก
ก็จะเห็นว่า จะพอดีเป๊ะเนาะพี่น้องครับผม นี่ ให้สูตรคำนวณเด้อพี่น้องกว้างคูณความยาวแล้ว คูณความลึกเนาะพี่น้องแล้วก็ ระดับคานเราก็วัดต่างหากอีกครับผมมันจะได้ ตรงเป๊ะพอดีเลยครับผมพี่น้องนี่ครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
พอทำเสร็จแล้วเราทำการ นี่ครับพอทำเสร็จแล้วเราทำการ เอาไม้กวาดครับผมมาขูดเพื่อให้จับกับกระเบื้องเนาะเพราะว่าผมจะปูกระเบื้อง นี่ครับให้เป็นหยาบๆไปครับผม เอาเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับคนที่กำลัง จะทำบ้านต่อเติมบ้านครับผม โปรดติดตามคลิปต่อไปเด้อเดี๋ยวผมจะลง คลิปการก่อหรือว่าการฉาบสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ